สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูกับกิจกรรมภาษาไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำควบกล้ำกันค่ะ สอนง่ายๆ สไตล์คุณครูอนุบาลสามอีกแล้วค่ะ หนังสือเล่มวันนี้นะคะ นั่นก็คือทักษะภาษาไทยเล่มเจ็ดเปิดไปหน้าที่สิบสี่ค่ะ วันนี้เรามีคำศัพท์น่ารู้ประจำวันทั้งหมดกี่คำกันนะ มาเริ่มกันที่คำแรกเลย คำที่หนึ่ง คำว่า กราบ กราบ มาสะกดกันค่ะ ก ร อา บ กราบ กราบ เก่งมากๆเลยค่ะ คำที่สอง มีกอไก่นำหน้ามาอีกแล้ว คำนี้คือคำว่า กวาง มาสะกดกันค่ะ ก ว อา งอ กวาง กวาง กวางก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะ มีเขาสวยเลย คำที่สามค่ะ มีกอไก่อีกแล้วค่ะ คำว่า กลอง มาสะกดกันค่ะ ก ล อ งอ กลอง กลอง กลองก็เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะคะ มีเสียงดังเอาไว้ตีค่ะ คำต่อไปคล้ายๆกลองเลย แต่เป็นคำว่า กล่อง กล่อง มาสะกดกันค่ะ ก ล อ งอ กลอง กลองไม่เอก กล่อง กล่อง เยี่ยมเลย ลองมาดูคำต่อไปกันค่ะ อุ้ย คำนี้คือคำว่า โกรธ มาสะกดกันค่ะ ก ร โอ ท โกรธ โกรธ โกรธก็คือการโมโหร้ายแรงๆเลย ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะ ทีนี้ค่ะ เรามาตามล่าหาพยัญชนะกับสระที่หายไปกัน คำแรกคือคำว่า กราบ กราบ ก ร อา บ กราบ เอ เขาให้รอเรือมาแล้วค่ะ ตัวอะไรหายไปนะ เยี่ยมเลย กอไก่ สระอา แล้วก็บอใบไม้ กร อา บ กราบ เยี่ยมมากๆเลย คำต่อไปค่ะ คือคำว่า กวาง ก ว อา งอ กวาง กวาง เขาให้วอแหวนมาค่ะ ตัวอะไรหายไปเด็กๆช่วยครูยุ้ยดูด้วยนะ ตัวแรก กอไก่ ตัวต่อไป สระอา และตัวสุดท้าย งอ งู เยี่ยมมากๆเลย กว อางอ กวาง คำต่อไปค่ะ คำว่ากลอง กลอ องอ กลอง เขาให้ลอลิงมาค่ะเด็กๆ ตัวอะไรหายไปลองดูนะ ตัวแรก กอไก่ ตัวต่อไป อ อ่าง และตัวสุดท้ายก็คือ งอ งู กลอ องอ กลอง เยี่ยมเลย คำต่อไปค่ะ คือคำว่า กล่อง เอ ตัวอะไรหายไปนะ มาสะกดกันก่อนค่ะ กลอ องอ กลอง กลองไม้เอก กล่อง ตัวที่หายไป กอไก่ ตัวต่อไป ออ่าง และตัวสุดท้ายคือ งองู เยี่ยมมากๆเลย คำนี้คือคำว่า กล่อง และคำสุดท้ายประจำวันนี้ค่ะ คือคำว่า โกรธ กรอโอทอ โกรธ โกรธ ตัวอะไรหายไปเด็กๆดูเลยนะ เขาให้รอเรือมาตัวเดียวเองค่ะ ตัวแรกสระโอ ตัวต่อไป กอไก่ และตัวสุดท้ายที่หายไปก็คือ ทอธง เยี่ยมมากๆเลย โกรธ ก็คือการโมโหนั่นเอง เห็นไหมคะเด็กๆ ภารกิจของคุณครูในวันนี้ไม่ยากเลย ถ้าเด็กๆดูคลิปคุณครูจบทำได้แน่ๆนะ วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ